สวัสดีค่ะสวัสดีเ้้อจ้าพ่อมยพี่น้องทางบาทเฮ้ามือนี่แอดสีผ้าไปเที่ยวขอ,อกหมาด้อจ้ะขอ,อกหมาอยู่ในประเทศเยอร,รมนี เป็นคอ,อกหมาอยู่อยู่ในรัดที่แอดอยู่นี่ย<ช>นะจ๊ะเป็นรัฐเทรเรนเงินลอยมาตรงนี้เป็นคอ,อกหมาของเมืองเอ่อมอยราพาไปเบิ่งหมาเลยจ้ะโอ้หมาเพิ่ง,งัวโตมากหมาแบบหลายโซนหลายแบบหลายสีเอ่ออันนี้มาจากไซนออนเออฟรีกาบตรงนี่ อันนี้มาจากไซนอ่ะขาวๆฝรั่งแน่นอนออมีหลายตัวมาเพิ่นหลายจ่ายยู่ขอกเป็นคอกแบบไงครับพ้าเจ้า <c oughs> เลี่ยงแล้ว่ามีเป็ดแข้งไใ้รางวัลชนะเลิศเยอะแยะ,ยะมากมายมีแต่หมากา แข่งมาเออไปโชว์มองหันมองมีโอ้ยน้ำแต่เมื่อกี้อากาศดีกัเรศเรศอ้ามาเที่ยวเนี่ยเอดกระสียขาไปเบิง้งไปจับเพิ่นนึงเพิ่นนึงไปหัดจับก็ิ่นเพิ่นเขาห,วหว่วงห่วงโต้ยานขึ้นกันนะเบิ้งพุ่น,มนผมงามงาม,มน,นี่นะผมส้มหนาม,มา <c oughs> ส่งหนามาเบิรงไว้เด้อส่องหนามาเออเรียนแบบอืผมคนงามครับก,ก,กินอ้าวกินหยาแซ่บๆยำกุ๊บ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 เอออุ่นินแต่รพักแต่หยาเ้บ่มีกับวิตเตอร์สงาม อุดมสมบูรณ์ตาตากนันนะอันนี้รุ่นรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันเบิดสิแปลว่าตัวใหญ่ๆซ้ำกันถ้าโตตัวน้อยๆกับอีกฝักกก่งหนึ่งพามาชมพามาเบ่งมา คือหมาบ้านฮาวโคือหมาประเทศไทยโบหมาเยอรมันมักแต่ผมเพินล่ะผมงามผมสวยสวยเก๋นะคะยินอยากอร่อยอร่อยเลี้ยวเข้าไปลูกกินเข้าไปเสียงเสียงยำเพินละกระแส็บยั่งกุ๊บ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  Das war einmal ist man natürlich eingebunden in einem Zuchtverband. So, Wir sind im Zuchtverband sachsen thüringen ist ich die in der das das ist das in der Zuchtverband. ist weder global vernetzt, das die Zuchtgruppe, die haben die nur fährt, noch reif, der Europa, Südtirol, sprich Italien. Da muss man immer gucken, wo geht die Preise. Was möchte man entwickeln? Da guckt man auch bei den anderen Züchtern, kann man da einen geeigneten Hengst einsetzen? ดีใจน้ำพึงิงได้มาชมได้มาเบิ่งคอกมากมาฉากสวยงามจังพอกันได้จ้าสวัสดีจ้า